พรีวิวฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของเนเธอร์แลนด์ครับนัดที่ สามสิบห้า ของฤดูกาลนะครับประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับเป็นเกมระหว่างอาซักอักมาครับทีมอันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนนะครับเปิดสนามอาฟาสตาดิโอนครับรับการมาเยือนของฮีเรนวีนสโมสรอันดับ เก้า ของตารางคะแนนนะครับคู่นี้คิกออฟในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ สำหรับสถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของอาร์เซนอักมานะครับที่ปัจจุบันรั้งอันดับ ห้า ของตารางคะแนนครับเก็บไปทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด แต้มจากการลงสนาม สามสิบสี่ เกมนะครับพวกเขามีเป้าหมายในการรักษาตำแหน่งเพื่อคว้าสิทธิ์ไปลุยฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับฟอร์มล่าสุดไม่แพ้ใครเลยครับจาก หก เกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะ สาม แล้วก็เสมอ สาม ยิงได้ สิบสาม ประตูแล้วก็เสียเพียง ห้า ประตูเท่านั้นครับ โดยอาเซกอาม่าครับถือว่าเป็นทีมที่มีแนวรุกที่แข็งแกร่งนะครับนำโดยผู้เล่นอย่างวาเกลิส พาฟลิดิสรวมไปถึงเยนส์ออสการ์นะครับที่ทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ครับแดนกลางมีเทียนี่ไรเดอร์สนะครับคอยคุมเกมส่วนแนวรับ ก็จะมีบรูโน่มาตินอินดี้เป็นแกนหลักครับในขณะที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของทีมเยือนอย่างฮีเรนวีนนะครับพวกเขาอยู่อันดับ เก้า ของตารางคะแนนมีอยู่ สี่สิบสาม แต้มจากการลงสนาม สามสิบสี่ เกมนะครับแม้ว่าจะไม่มีลุ้นพื้นที่ยุโรปแล้วแต่พวกเขายังต้องการจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ดีที่สุดนะครับฟอร์มการเล่น หก เกมหลังสุดชนะ สาม แพ้ สาม ยิงได้ เก้า ประตูและก็เสียไปทั้งสิ้น แปด ประตูด้วยกันครับโดยฮีเรนวีนนะครับมีผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับอย่างมิลานลูโกอิสรวมไปถึงอิบราฮิมเซบาอุยนะครับที่ทำผลงานได้ดีในเกมล่าสุดที่เอาชนะเฟเยนูร์ดสองประตูต่อศูนย์ครับ คาดการณ์ทิศทางและก็ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของอาร์เซนอักมากในระยะหลังนะครับรวมไปถึงแรงจูงใจในการรักษาพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับทำให้พวกเขาเป็นต่อในเกมนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับเฮเรนวีนก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเอาชนะทีมใหญ่ได้ในฤดูกาลนี้นะครับดังนั้น เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่คู่คี่สูสีนะครับแล้วก็เกมน่าจะออกมาด้วยการแบ่งแต้มกันไปเสมอกันไปในที่สุดครับ ในขณะที่อีกหนึ่งคู่นะครับมากันที่พรีวิวฟุตบอลซาอุดิโปรลีกของประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นเกมนัดที่ สามสิบสาม ของฤดูกาลครับประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเช่นเดียวกันนะครับเป็นเกมระหว่างอัลอาลีสโมสรอันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลอิติฟากนะครับทีมอันดับ แปด ของตารางคะแนนคู่นี้คิกออฟในเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาประเทศไทยครับ สำหรับสถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของเจ้าบ้านอย่างอัลอาลีนะครับปัจจุบันพวกเขารั้งอันดับ ห้า ของตารางคะแนนมีอยู่ หกสิบสี่ แต้มจากการลงสนาม สามสิบสอง เกมนะครับเท่ากับอัลนาเซอร์ที่อยู่อันดับที่สี่นะครับแต่มีผลต่างประตูได้เสียเป็นรองครับโดยทีมมีเป้าหมายในการคว้าชัยชนะนะครับเพื่อแซงขึ้นไปอยู่ในอันดับ สี่ ของตารางนะครับซึ่งอาจมีผลต่อการคว้าสิทธิ์ ไปเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาลหน้าครับโดยอัลอาลีนะครับภายใต้การคุมทีมของมาติอัส เยสเลอร์นะครับมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับชนะ สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดนะครับยิงได้ถึง สิบสอง ประตูแนวรุกนำโดยอีวานโทนี่นะครับที่ยิงไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูในฤดูกาลนี้ครับ ขณะที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของอัลอิติฟักทีมเยือนนะครับตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ แปด ของตารางคะแนนมีอยู่ สี่สิบสี่ แต้ม จากการลงสนาม สามสิบสอง เกมนะครับพวกเขามีเป้าหมายในการรักษาอันดับให้อยู่ครึ่งบนของตารางนะครับแล้วก็พยายามจบฤดูกาลด้วยผลงานที่ดีที่สุดครับโดยหลังจากเปลี่ยนผู้จัดการทีมช่วงกลางฤดูกาลนะครับพวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้น โดยไม่แพ้ใครเลยครับจาก สาม เกมหลังสุดนะครับแนวรุกมีจอร์จินิโอไวนาดุมนะครับอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลที่ยิงไปแล้ว สิบสาม ประตูในฤดูกาลนี้ครับสถิติการพบกันของทั้ง สอง ทีมนะครับใน สาม เกมหลังสุดนะครับอัลอาลีไม่แพ้อัลอิติฟักเลยครับเป็นการชนะ หนึ่ง เกม และก็เสมอ สอง เกมนะครับจากฤดูกาลที่แล้วรวมไปถึงเกมแรกในฤดูกาลนี้ด้วยครับ คาดการณ์ทิศทางและก็ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของอัลอาลีประกอบกับคุณภาพผู้เล่นนะครับที่มีผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์มากกว่าอัลอิติฟักนะครับรวมไปถึงแรงจูงใจนะครับในการแย่งชิงอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนนะครับทำให้พวกเขา เป็นต่อในเกมนี้ครับแถมสถิติในระยะหลังนะครับอัลอาลีมีสถิติที่เหนือกว่าอัลอิติฟักด้วยนะครับดังนั้นมองว่าเจ้าบ้านอัลอาลีมีภาษีที่ดีกว่าในการเอาชนะอัลอิติฟักในเกมนี้ครับ